ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊ม-ธันยเดช
ไม่ได้บอกว่ารถแรงครับ แต่ถ้าจะแซงก็ยากหน่อยละฮะ โอ้โห ไปขิงเขาซะอีกนะธันยเดช Kick Down ครับ เป็นสัปดาห์ที่ สอง ที่ผมยังอยู่กับคันนี้ครับ นี่คือ Isuzu MU-X RS นะครับ หลังจากได้ดูรูปโฉมความกว้างของห้องโดยสารไปแล้ว มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างละครับ จุดแรกเลยนะครับที่ชอบในรถเครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ คันนี้ก็คือเรื่องของพวงมาลัยนะครับ อาร์ เอส คันนี้ให้มาเป็นไฟฟ้าแล้วนะ ไม่ว่าจะขับในเมืองครับดูครับนี่ผมใช้มือเดียวครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเบามากนะครับแล้วก็ที่สำคัญหน่วงด้วยนะ เวลาเราขับความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นเพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะคือป่ารถใหญ่ระดับนี้นะครับดูครับสามารถที่จะดูมุมได้ทั้งหมดแล้วก็เลือกมุมได้นะครับดูฮะจอดยังไงเวลาจังหวะที่จะเข้าจอดแล้วจะดูว่าเราจะเข้าได้ไหมนะครับดูได้ทั้งหน้าและหลังเลยครับดูครับนี่ ส่วนจังหวะ kick down นะครับกับเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ Blue Power คันนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเนี่ย แปดสิบ ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยทำได้ราวๆ แปด วินาที อัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยนะครับทำได้ สิบถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีกับเครื่องยนต์ใหญ่แบบนี้ สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับ ใครสนใจก็ตรีเพชร Isuzu Sale หรือว่าติดต่อโชว์รูม Isuzu ใกล้บ้านท่านได้เลยกับธันยเดช Kick Down ในสัปดาห์นี้นะครับ Isuzu MU-X RS คันนี้ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ